ครับ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับแฟนคลับของผม นะครับผม ก็วันนี้แต่งตัวธรรมดาครับ เดี๋ยวต้องไปตีแบด ก็ เริ่มเลย วันนี้จะมารีวิวตัว Topcap นะครับ ของพี่เอกชัย ได้มาเมื่อวาน เมื่อเทียบกับงานแท้นะครับ ตอนนี้ความหนาเนี่ย ผมไม่มีตัววัดแล้วนะครับ แต่เมื่อดูแล้วเนี่ย พอๆกันครับ แล้วก็ในเรื่องของรูลมแล้ว เรื่องอะไรต่างๆแล้วเนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ จากที่ได้ลองมาเมื่อวาน แล้วราคาเนี่ย ถูกครับ ใช้คำว่าถูกไหมถูกครับ เพราะว่ามันเป็นเหมือนชุดแต่งครับ ก็ลองดูในการใส่ก่อนนะครับ อันนี้วัดที่ความสวยอย่างเดียว เรื่องของรูลมมันเป็นความรู้สึกตอบไม่ได้ครับ นะครับ ส่วนใครจะด่านาโตเลียนก็ เนาะเดี๋ยวเราหาวิธีมันแรงกว่านี้ก่อนครับ นี่นะครับ ด้วยราคาแล้วด้วยคุณภาพงาน แล้วเป็นของคนไทยแล้ว ผ่านครับ สวยครับ โอเคครับผม ครับ สวัสดีครับ